สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้น้องตีก็พาทุกคนมานี่อีกแล้วนะคะทุกคนเลาะอีกแล้ววันนี้จะพาไปนี่ค่ะทุกคนจะพาไปวัดผาซ่อนแก้วนะคะเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเป็นที่ปฏิบัติธรรมคนไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาตินะคะทุกคนต่างก็หลั่งไหลอยากจะมาเข้าวัดทำบุญนะคะทุกคนแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอุ้ยทุกคนนะคะมาใครมาแล้วก็ผ่านไม่ได้นะคะทุกคนก็คือเป็นทั้งจุดชมวิวแล้วก็เป็นวัดที่ใหญ่โตมากๆนะคะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมากันเยอะเลยนะคะแต่วันนี้นะคะน้องตีก็ไม่รู้ว่าจะมาเยอะหรือเปล่าเนาะก็แต่ว่าน้องตีว่าถ้าปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้บรรยากาศดีมากนะคะอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนี่กว่าจะขึ้นมาได้นี่บอกได้เลยว่าแทบจะตั้งอยู่บนยอดเขาเลยก็ว่าได้นะมองไปเห็นทั้งพระพุทธรูปนะคะพระพุทธรูปแล้วก็ภาพบรรยากาศบนภูเขานะคะฟ้าก็เป็นอึมครึมอึมครึมนิดนึงนะคะทุกคนถ้าเป็นฟ้าเด็ดๆอย่างนี้อู้บรรยากาศนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะขึ้นมาข้างบนนี้วิวสวยมากๆเลยนะคะทุกคนหลังจากที่เราขึ้นมาถึงจุดข้างบนนี้นะคะถนนที่ขึ้นมาก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีสวยและงามมากๆเลยนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องถนนหนทางนะคะถนนหนทางอยู่ที่นี่ไม่เป็นลาดยางก็คอนกรีตนะคะทุกคนนี่แหละค่ะแล้วก็มีเสาไฟนะคะเสาไฟที่สวยงามมากๆเลยนะคะตั้งไปจนถึงวัดผาซ่อนแก้วนะคะทุกคนวันนี้จะมีปรากฏการณ์อย่างไรนะคะน้องตีเคยมาแล้วนะคะสองครั้งครั้งหนึ่งนะคะไม่ถึงสองครั้งครั้งหนึ่งนะคะตอนนั้นก็มาอู้มีรถเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจากสื่อหลายๆสื่อทั้งสื่อทั้งในประเทศนอกประเทศนะคะทุกคนแล้วก็ทั้งช่อง YouTube หลายๆช่องแล้วไม่ว่าจะเพจ Facebook นะคะทุกคนต่างก็มาทำข่าวอู้เดี๋ยวนี้โด่งดังไปไกลเลยนะคะทุกคนบอกได้เลยวัดไทยนะคะวัดอยู่ที่เมืองไทยไม่ว่าจะเป็นวัดตามเขตสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเดี๋ยวนี้ดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะใครๆก็อยากจะมาสัมผัสถึงฮีตคองประเพณีอันดีงามถึงประเพณีที่สวยและน่าสัมผัสนะคะทุกคนเข้าวัดฟังธรรมนุ่งผ้าถุงเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นงานเทศกาลอย่างเช่นอีกไม่นานนี้ก็จะเป็นงานเทศกาลลอยกระทงเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะเป็นงานเทศกาลที่ ที่ฝั่งไทยเนาะที่ฝั่งไทยเพิ่นจัดงานขึ้นแบบยิ่งใหญ่อลังการมีนางเพิ่นเรียกว่านางนพมาศหรือเปล่าเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะมีการแห่นางนพมาศนะคะทุกคนแล้วก็มีการประกวดไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงเยาวชนหรือว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ดูการเพิ่นเรียกว่าการชุดแต่งตัวเนาะชุดแต่งชุดแต่งกายนะคะแสดงให้เห็นถึงฮีตของประเพณีอันดีงามของคนไทยนะคะที่ใส่ชุดไทยแล้วอุ้ยเห็นแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะและทีนี้เมื่อเป็นแบบนั้นก็ทุกอย่างก็เริ่มไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวต่างชาติอยากจะเข้ามาสัมผัสถ้าเข้าวัดไทยแล้วต้องใส่ชุดไทยอย่างเพื่อนบ้านนั่นแหละนะคะทุกคนถึงจะได้ซึมซับถึงความเป็นไทยนะคะเนี่ยอันนี้นะคะสิ่งนี้ก็คือพระพุทธรูปนะคะพระพุทธรูปเพื่อเรียกว่าเรียกว่าพระพุทธรูปห้าเศียรหรือเปล่าถ้าน้องตีพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทยแบบสวยงามมากๆนะคะทุกคนมหัศจรรย์มากๆโด่งดังไปไกลเลยนะคะทุกคนโด่งดังโด่งดังไปไกลไปแบบทั่วโลกเลยนะคะคนที่มาวัดผาซ่อนแก้วนี้ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะมีทั้งชาวจีนชาวต่างชาติชาวฝรั่งอังกฤษเอ่อหรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นมากันเยอะนะคะทุกคนล้วนแล้วก็เป็นแต่ชาวชาวต่างชาติเข้าไปนะคะใครที่ใส่จะให้พูดว่าใครที่ใส่นุ่งสั้นห่มสั้นนะคะเพื่อนจะมีผ้าถุงให้มัดนะคะทุกคนผ้าถุงให้มัดเพื่อนก็ไม่ได้ขายหรือว่าไม่ได้ให้เช่านะคะก็คือเพื่อนให้อ่าเพื่อนเรียกว่าโอ้โหคนล้นออกมาข้างนอกเลยนะคะคนล้นออกมาข้างนอกเลยนะคะก็คือเพื่อนให้บูชาเอานะคะผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนงดงามมากๆนะคะสุดยอดฝีมือคนไทยนะคะปานีตมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะดูกีบบัวนะคะแต่ละกีบนี่สวยงามมากๆเลยนะคะฝีมือเพื่อนสุดยอดแล้วก็มีลูกแก้วนะคะทั้งสองข้างทางคนล้นออกมาข้างนอกเลยนะคะต่อแถวกันเข้าไปเป็นยาวเลยนะคะและอยู่ที่วัดเพื่อนก็จะมีห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวแบบไม่ไม่ได้เสียตังค์นะคะทุกคนก็คือเข้าฟรีนะคะนะคะและข้างหลังนะคะข้างหลังนี้ต้องตีเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะข้างหลังจะมีร้านขายเสื้อผ้าร้านขายของฝากนะคะมีทั้งร้านของอยู่ของกินร้านอาหารนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอันนี้น้องตีลองขับมาผ่านมาข้างหลังแต่ว่าน้องตีมาแต่ละครั้งน้องตีจะจอดรถไว้อีกข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ ที่นี่ได้เสียค่าฝากรถนะคะ ก็คือเสีย ยี่สิบ บาทนะคะ ทุกคนค่าฝากรถเสีย ยี่สิบ บาท เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่ารถใหญ่นี่น้องตีก็ไม่รู้ ก็ถ้ารถใหญ่นี่ไม่ สี่สิบ ก็ ห้าสิบ บาทนะ น้องตีว่าแต่ว่าคนมาแต่ละวันนี่อู้ยคนมาเยอะมากนะคะ ทุกคน คนมาเยอะมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวน้องตีหาที่กลับรถก่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะด้านหลังของพระพุทธรูปนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนนี้จะเราสามารถมองเห็นวิวข้างล่างได้นะคะ ทุกคนนะคะ คนออกมาเต็มเลยนะคะว้าโอ้คนเยอะขนาดเลยล้นออกมาข้างนอกเลยนะคะ ข้าง อ่า ข้างขวามือนี่ก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าจะเป็นอีก อ่า จุดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนเข้าไปข้างในแล้ว อู้ สวยงามมากๆ เข้าไปข้างบนจะมองเห็น อ่า พระพุทธรูป อ่า ห้าเศียรที่สวยงามมากๆ คนเยอะนะคะ คนเยอะมาก คนล้นออกมาข้างนอกเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ใครๆก็ต่างก็ถ่ายรูปเซลฟี่กัน อู้ รถนี่ต่อแถวกันยาว แทบจะไม่มีที่จอดเลยนะคะ นะคะ ทั้งเพจ ทั้ง YouTube ทั้งเพจ Facebook นะคะ ต่างๆ ต่างก็มาทำข่าวนะคะ ทุกคนนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเด็กเล็กแดง สวยงามมากๆ อลังการสุดๆนะคะ นะคะ งดงามเหลือเกินนะคะ ฝีมือคนไทยสร้างได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ นี่คือเพิ่นเรียกว่าพลังบุญอันศรัทธาอันยิ่งใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาที่นี่แบบเยอะแยะมากมายจริงๆ ในแต่ละวันนี่โอ้โห คนไม่ใช่น้อยๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงงานหน้าเทศกาลเนาะ เพิ่นว่าช่วงหน้าเทศกาลเพิ่นจะรถนี่แทบจะไม่มีที่จอด ไม่มีที่จอดเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบบาทนะคะ ฝาก ถ้าเป็นรถใหญ่นี้น้องตีไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็กลับกันเลยจ้า เนี่ยค่ะ ถนนหนทางตั้งอยู่บนภูเขาเลยนะคะ แถวนี้ก็จะมีทั้ง ที่เรียกว่าอะไรบ้านพักหรือเปล่า บ้านพักรีสอร์ทนอน บางคนก็พาครอบครัวมาก็มานอนพักผ่อนเนาะทุกคน นอนพักผ่อนรอชมวิวนะคะ รอชมวิวแบบบรรยากาศตอนเช้าๆมันจะแตกต่างหรือว่าบรรยากาศตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินชมบรรยากาศแบบ อ่า พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเป็นแสงสีทองสวยและงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน ใครที่มีเวลาก็มานอนได้นะคะ ทุกคน ใครที่มีเวลามานอนพักผ่อนแล้วก็ชมวิวกันไปแบบครอบครัวอย่างนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะพาครอบครัวมานอนเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะก็ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะ มีร้านขายของฝากเยอะแยะมากมายนะคะ น่าจะเป็นตลาดด้วยนะคะทุกคน